สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เฮา สิพาพี่น้องปลูก ต้นมังคุดนะครับ จากไปซื้อมามื้อนั้นได้ซื้อต้นมังคุดต้นหนึ่ง ทุเรียนต้นหนึ่งนะครับ มื้อนี้เลยสิปลูก พาพี่น้องปลูกจะเสาเลยมื้อนี้ครับ เนี่ยปลูกออกก่อน มารวยมารวยจะปลูกช่วยพ่อป่ะ มารวยจะปลูกช่วยพ่อเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมารวย นะครับ ปลูกแบบไม่ง่ายพี่น้อง แต่ว่าหลุมนี้เขาหลุมนี้เขาเตรียมไปนะครับเตรียมไปหลายมือแล้ว เตรียมหลุมไปหลายมือแล้ว ถอยก่อนลูก ถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวนะปลูกแบบ ง่ายๆ นะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาน้ำมาหด จากน้องสาเขานะครับ ไก่แก่พี่น้อง อยากให้พี่น้องก็เบิ่งใกล้ๆธรรมชาติเลยครับ หนูเบิ่งดอกบัวบานยามมื้อเช้านี่ครับพี่น้อง บักหอยพี่น้อง บักหอยจูบ มันไกลๆครับ เก็บไปแล้วรอบนึง นะครับเลี้ยงบักหอยจูบนำ อยู่ในสา อันนี้ บอนหวานนี่พี่น้องนี่ บอนเพื่อนบอน บอนหวาน เอาไปแกงนะครับแกง แกงได้ มาเอามามามา มารวยมารวย อาโดด ไป เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน มา ถอยก่อนลุงถอยก่อนถอยก่อน พ่อพี่น้องซ้ำนี่พ่อ ไปเดี๋ยวจะพาขึ้นไปปลูกต้นทุเรียนครับเตรียมหลุมไปแล้ว โอ้ โดนแล้ว โดนหัวแล้ว นี่ครับ นี่มังคุดเขาปลูกไว้ เพิ่งจะได้กินสองปีพี่น้อง มังคุด นี่ครับสองต้น นี่ต้นหนึ่ง มาด้วย ต่อไปครับ นี่ก็ไผ่พี่น้อง เอาอันนี้ใส่ เอาใบไม้เอาใบไม้ใส่นะครับให้มันเกิดนอนี่กำลังแทงนอขึ้นมา นอ ไผ่ ครับ โอ้สักกันในป่ายางนี่แหละปะนก จังว่าเนี่ยดิครับล่องเบิง ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนครับถอยก่อนครับ ถอยก่อนครับลูก ถอยก่อน เดี๋ยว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 พอพอตอนนี้แล้ว บ่ต้องซอยบ่ต้องซอยบ่ต้องซอย คิดว่า คิดว่าจะตัดคนแล้วบัดนี้เอาดึงดึงเอาดึงลูกดึง เอาดึงเอาซอยพอซอยพอ โอ้โห มีผู้ซอยครับพี่น้อง <laughs> ผู้ซอย เอาสีเลยได้ครับ ผู้ซอย ตัดไปตูดวางเลยครับ ก็ซ้ำนี่ละ วางไว้ซ้ำนี่ซากก่อน กบครับพี่น้อง เอาแบบง่ายๆ มารวยร้อยก่อน ร้อยก่อนมารวย มารวยเอานั้นไปยิงไปในละมารวย ครับครับผม เบี้ยบุฮุงครับเขาเอามาวานไว้ วานไว้มันเกิดเองเพราะมันใหญ่เขาก็เอาไปปลูกนะครับจิ้มไปปลูก มารวยมารวย นะครับเบี้ยบุฮุง นี่ครับ มารวยครับ มื้อนี้ก็เอาซ้ำนี่นะครับพาพี่น้องปลูก หมักมังคุดต้นหนึ่ง ทุเรียนต้นหนึ่งนะครับปลูก ซับได้ปลายางปลายางปลาบักพร้าว นะครับ กะคลิปหน้าเฮาสิปลูกยังอีก มารวย กะคลิปหน้าก็จะมีอีกอยู่นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องปลูก อีหยังกับบ้านบอกนะครับ ในคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
Ooh, I just wanna say, hey world, hey world, hey world, you make me feel alive, alive. Hey, my beautiful world, as the time goes by, you give me reason to live, you give me wings to fly. Hey world.